ก่อนเริ่มคลิปนะครับ ถ้าใคร ดูนี่แล้ว และดูแล้วเคยเล่นแบบนี้ทุกคน ทุกคนอยากเป็นพระเจ้าในแบบไหนครับ หรือถ้ายังไม่รู้ว่าเป็นแบบพระเจ้าเป็นแบบไหนทุกคน ไปดูผมเล่นก่อนได้นะทุกคนเอาไอ้นี่มึงเดินผ่านกล้อง เดินผ่านกล้องไม่ทักทายเลย เดินผ่านกล้องต้องทักทาย เออ มึงด้วย อ้าวไม่ตายเฮ้ยมาไปชมคลิปเลยครับ เอสเพรสโซพาโทนอม ปิว ไอ เอสเปรสโซพาโทนอม เอสเปรสโซพาโท โอ้แค่คนสวยครับยังผมปนทุกคนสวยทุกคนเห็นโลกไหมทุกคนนี่ผมทุกคนผมว่าวันนี้ผมมาครองโลกทุกคน ด้วยการแบบ ของโลกทุกคนเราก็ต้องแบบว่า หา position ที่ดีทุกคน และ ขึ้นไปขึ้นไป ทุกคน ตอนนี้ผมจะครองโลกทุกคนเห็นไหมเริ่มแรกก็ให้สร้างอะไรบ้าบอไปหมดเลย ให้กดไปไหนให้กดไหม อ๋อกดแล้วทุกคนเห็นไหมแบบมันจะไปเร็วๆอ่ะเออนี่กดไปกดไปอี เงินขึ้นละ ไปรับเงินไปรับเงิน ก็จะสร้างตรงนี้เป็น dropper เพิ่มเป็น dropper แบบน้ำแข็งทุกคนประมาณนั้น ผลิตน้ำแข็ง snowball เพื่อเอาไปขายทุกคนให้กับเด็กที่แบบในวันคริสต์มาสทุกคนเพื่อเอาไปปาใส่หัวประมาณนั้นแบบตุ๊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 บทุกคน แล้วก็150โอ้ยรวย บอกเลย ก็ต่อก็ต่อก็ต่อก็แค่แบบถ้าคุณมีแบบกำลังนิ้วที่แบบเร็วทุกคนคุณจะสามารถผลิตได้ทีละเยอะๆโอ้ทุกคนตอนนี้เทพเจ้าความตายแม่งไล่ฆ่าผมเฮ้ย พี่อาร์มช่วยด้วยพี่อาร์ม ให้พี่อาร์มขากูขาดขากูขาดโอ้ขากูขาดเลย
เอาชิบหายแล้วเข้ามาตามพี่อะ
no ตาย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  จูบ จูบโอ้ เฮ้ยไม่มีพลังเรือตายอ๋อ ไม่มีทางหรอกไอ้พวกโง่ นายไม่สามารถเข้าบ้านฉันได้ละ โอ้โห ให้มาแค่เสาแย่เว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย พฤกษาเหรอเฮ้ยต้นไม้มาจากไหนเนี่ย ใครมันส่งมาเนี่ยเฮ้ย ต้นไม้อะไรเนี่ยเฮ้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 ยมันมีดอกไม้ตรงมือด้วยเฮ้ย เขาคือใครอะ เอ้ยวิ่งโคตรเร็วจะเทียบใจกับความตายเฮ้ยมันไล่ฆ่ากันทุกคนวันนี้เอ้ยกูไม่อยู่กูไม่อยู่กูไม่อยู่ เฮ้ยมาดิเอ้ยตายโง่จริงเลยเฮ้ย เอาของมาโอ้ชักดาบโอ้โหกูออกแล้วโอ้ยเกือบตายพี่ โอ้มันก็ยิงแรงฆ่าอีกขบวนอีกมันน่าสักราคามาเลยโอ้ก็โอ้ย ผมคือจอมเวท นี่คาถา เรียกน้ำแข็ง นี่เป็นอย่างนี้พี่อาร์มเตรียมตัวตายได้เลย โอ้ยจะตายเฮ้ย โอ้ยโอ้ไม่ได้ชักดาบเลยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมคิดว่าทุกคนว่าผมควรใช้แผนแบบบุกจากแบบบนฟ้าทุกคนแบบปฏิบัติการใส่ฟ้าฟาดเหมือนพวกอะไรนาซีเยอรมันมาทุกคนนะ เดี๋ยวเรา พี่อาร์มจับไปเลยนะพี่อาร์มโอ้ยคอแข็งเลย โอเคไว้ไม่ราคาเลยวิ่งวิ่ง
เล่นลิ้นนะเล่นลิ้นนะ
วิ่งวิ่ง วิ่ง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 เฮ้ยกูจะฆ่าได้แล้วเย่เฮ้ยมึงคิดว่ามึงมาหน้าบ้านแล้วกูโก้เหรอเฮ้ยอยากเจอไหมอยากเจอไหม Excalibur ของพี่อะ แหมชูดาบชูดาบชูดาบเฮ้ยโอ้ยกูแตกเฮ้ย ร้อยเห็นไหม เอสเพรสโซพาโทนอม ปิว ไอ เอสเปรสโซพาโทนอมเอสเปรสโซพาโท ฮ่าฮ่าขึ้นมาอ้อย ครึ่งหล่อเลยใครมันใช้เลยวะแม่ง
โคตรไกลอ่ะพี่
เสียงแม่ง
พี่ใช้เองจากบ้านพี่ไปบ้านสีแดงอ่ะเอาคิดดู
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันเกินไปละไอ้นี่มันโปรแล้วเฮ้ย เอ้ยแปลงร่างเฮ้ย พระเจ้าซุสพระเจ้าซุสขอโทษแม่งพระเจ้าซุสลงทันกันแล้วเฮ้ยครับทุกคนเข้าสู่ช่วงมุกนะครับเมื่อกี้ผมแบบว่าได้บอกว่าอะไรนะ ซุสใช่ไหมและนี่ทุกคน คือ เข่าซุดครับ ก็เห็นนี่ไหมครับ ตรงนี้ทุกคนตรงเมาส์เห็นนี่คือเข่าซุดครับครับนี่คือมุกครับ อีจังหวะนี้แหละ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 เอ้
เล่น เล่นลิ้น เล่นลิ้น
กูวิ่งแบบเรียนเรือค่าพระเจ้าความมืดบันดาลสิ่งของให้ข้าพเจ้าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากขอบคุณพระเจ้าเอาละคนตอนนี้ผมได้เป็นดาบ Ice Breaker คือแบบดาบโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยเห็นไหมนี่ฟันนี่โอ้โหใหญ่มาก เพราะตอนนี้ผมมีเงินแสนกว่าทุกคนก็คือต้องไปใช้จ่ายให้มันหมดกับตัวทุกคนตอนนี้พี่อาร์มก็ไปทุกคนเพราะว่า ผมหายไปนานไงประมาณนั้นโอเคครับ ก็เหลืออะไรไปมากแล้วเนาะ โอเคทุกคนแล้วไปแบบเสื้อผ้าของแบบเทพเจ้าแบบ พระเจ้าน้ำแข็งเห็นไหมโอ้หน้าก็ยืดโอเค เฮ้ยเห็นไหมโคตรเท่ทุกคนเห็นไหมบอกแล้ว ทุกคนเห็นไหมทุกคนคือว่าผมจะไปถล่มแบบให้มันยับหมดเลยทุกคนประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปในการเล่นเกม God แทนคุณทุกคนก็เป็นเกมกับการที่คุณแบบ สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นพระเจ้าในแบบไหนนะครับจะเป็นดีร้ายชั่ว เลว ชาติหมาหยอกหยอกหยอกเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับทุกคนจะดีจะเลวก็ที่ใจทุกคนประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้สุดท้ายบ๊ายบายทุกคน